คนดีกว่าค่ะ กัปตันอยากคุยกับดาว ชาวดาวลูกนี้คนไหนดีคะ คิดว่าคนไหนน่าจะแบบมอบอัญมณีให้เราได้แน่
คือเราหยิบเขาขึ้นไปเล่นด้วยเลยเหรอ
ๆ ไม่เราบอกพูดคุยก่อน
อ๋อครับ
คนไหนดีคะ ตอนนี้มี
ครับ
เดินอ้าวเดี๋ยวพี่ไบร์ทอาจจะเดินถอยกลับมา
สนุกไหมครับ
คนจีนอ้อคนคนสิงคโปร์ค่ะ International fan
Hi uh where where you come from
Singapore.
Singapore You been here first time
No, I saw you doing Shooting Star,
Ah I see
and I was at Pau.
อ่า
Yeah.
ที่เงียบเพราะแปลไม่ออกค่ะ
สักหน่อยหน่อย speak หน่อยผู้ช่วยผู้ช่วยทำงานหน่อยช่วยทำงาน หน่อย
Hi I know I'm beautiful
Yes, of course.
I'm the most beautiful in the world
No, you are gorgeous.
Gorgeous
Yeah, you're gorgeous.
รู้ไหม
is same gorilla
No, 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 gorgeous.
Gorgeous
เขาบอกว่าแบบเฮ้ยแบบสวยอะสวยสวยสวยดูคุณดูแบบ
Gorgeous more than beautiful เหรอ
ใช่ใช่ใหญ่กว่านั้นอีก
ใหญ่กว่า Gorgeous เออ My name is Gorgeous Thank you thank you so much นี่ชาวดาวคนที่สองต่อดีกว่ามาค่ะกับตันไบร์ทมาแถวนี้สักหนึ่งคนนี่อุ้ยแป๊บนึงขอคุยเองได้ไหม
Thank you thank you ยังไง
ติดเพชรมาแข่งกับฉันเหรอ?